สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เรามาอยู่กันที่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับ ขบวนแรกของคลิปนี้มาแล้วนะครับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ขบวนที่ เก้าสองหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง ปลายทาง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และโคกสลุงนะครับ ออกจากชุมทางบางซื่อแล้วนะ จะเป็นเกียวสบาย ห้าสองสี่สาม นะครับ ยาวจัดเต็มมากเลยนะ ขบวน เก้าสองหนึ่ง เก้าสองหนึ่ง ไปทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ ออกบางซื่อ ผ่านหน้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อไปแล้วครับ
เค เติม เอ กัน
รถจักรดีเซลเปล่าครับวิ่งมาจากย่านนะ
เออรถจาก ดีพ่วงมาจาก รถไฟ
กลับเข้าโรงรถจักรนะครับ ซี เอ สี่ห้าหกศูนย์ นะ น้องสุดท้องนะครับ
เป็นลักษณะเรียบนะครับ เออ เออเพราะว่า
จี เอ สี่ห้าหกศูนย์ กับ ยู เอส วาย ห้าสองศูนย์เจ็ด ครับ เทียบรุ่นกันนิดหน่อยนะ เดี๋ยวก็จะถอยนะครับ กลับเข้าโรงจักรบางซื่อต่อ รถจักรดีเซลเปล่าครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสามแปด เดินตัวเปล่าครับ ออกจากโรงรถจักรบางซื่อ น่าจะไปทำขบวน สองศูนย์หนึ่ง นะครับ รถพิษณุโลกนะ วิ่งยาวไปเลยนะครับ หน่วยกองรถสินค้าที่ เจ็ดสองห้า นะครับ หยุดอยู่ที่บางซื่อ ขอแก้ไขข้อมูลเล็กน้อยนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ ขับไป ทำขบวนเก้า เอาไปทำขบวนสองศูนย์หนึ่งนะครับ แต่ว่าไปทำขบวนเก้าสี่ห้านะ กรุงเทพหัวลำโพงไปทางวังโพนะครับ เรลวซัมนะ
ขบวน
ขณะนี้นะครับ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่เก้าศูนย์เก้า
เก้า
เก้าศูนย์เก้า ปลายทาง
มาจากน้ำตก
น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ วันนี้พ่วงตู้แอร์มาสองคัน แล้วก็แยกเดินกับขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะตู้แอร์สองคันเลย ปิดท้ายด้วย พี เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งสองเก้า ครับ เห็นท้ายสายสีแดงไปเมื่อกี้นะ
โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้
นิดเดียวนะ อัลสตอม สี่หนึ่ง สองสี่ นะ เบรกนี่หนึบมากๆเลยนะ สี่หนึ่งสองสี่ ครับ เดินตัวเปล่ามาจากย่านเดี๋ยวจะวิ่งกลับเข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ
ได้
เจ็ดสองห้า จอดรอไทยนะครับ ซึ่งในขณะนี้ขับรถพิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ไปทางหัวหินสวนสุปฏิพัฒน์
พอสามสามหนึ่ง ข้างหลังขบวน
พจพปสามสามหนึ่งนะครับ
สามศูนย์สองนะครับเข้ามาพอดี โอ้โหข้างบนครับ
โอ้โห
ขบวนแปดสี่ รถด่วนที่แปดสี่ครับวิ่งเข้ามาพอดีสามขบวนครับ อยู่บนเฟรมเดียวกันช็อตเดียว ไม่ต้องใช้
เก้าหนึ่งหนึ่ง สามศูนย์สอง และแปดสี่นะครับ
Photoshop นะฮะไม่มีทำไม่เป็นครับ <laughs> เห็นเขาทำกันสวยๆนะเราก็อยากทำด้วย แต่ว่าเราแก่แล้วฮะไม่ทำโลก พยายามเรียนรู้อยู่นะ
สายแปดสี่พ้นนะ ขณะนี้เข้ารถชานเมืองขบวนที่ สามศูนย์สอง สามศูนย์สอง จากลพบุรี
จุดสามศูนย์สอง
ผ่านโรงรถจักรบางซื่อนะอัลสตอม
จากรถ ด่วน
สี่สี่ศูนย์เก้า
รถด่วนแปดสี่นั้นไปพ้นสายตาเรียบร้อยขบวนเก้าหนึ่งหนึ่งนั้นกำลังจะเลี้ยวโค้งครับขบวนที่วิ่งสวนมา รถโดยสารชานเมืองสามศูนย์สองจากลพบุรี น่าจะเข้าจอดชานชาลาสี่นะครับ อัลสตอมสี่สี่ เก้า
มาไวไปไวนะ สามศูนย์สอง จากลพบุรีครับ เข้าบางซื่อ มาคู่เลยนะ เค เอส วาย ห้าสอง หนึ่งหนึ่งครับ มาจากย่านนะครับ มาสองหนึ่งหนึ่งกับห้าสองสองสามนะครับ จอดตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวก็จะถอยเข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ มาจากย่านเหนือนะครับ เค เอส วาย ห้าสองสามสาม นะ ช่วงนี้หัวเปล่าที่ทำขบวนผ่านย่านนะครับ ก็วิ่งมากันเยอะเลย รอบนี้มาคันเดียวนะครับ ห้าสองสามสาม คันเดียว แล้วก็จะถอยนะครับ เจ็ดสองห้ายังจอดอยู่นะครับ ซึ่งในขณะนี้ขบวนพิเศษนำเที่ยว Yellow Blossom ขบวนที่ เก้าสองสาม เก้าสองสาม ปลายทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ จะเป็นพิเศษนำเที่ยวเขื่อนรถเขื่อนอีกหนึ่งขบวนนะครับ แต่ว่าเป็น Royal Blossom เบี่ยงจากประแจทางที่สองเป็นทางที่สามนะครับ ว่าทางที่สามที่สถานีมี เจ็ดสองห้า จอดขวางอยู่นะ แจกข้าวกล่องแล้วนะครับ บนรถนะกำลังรับประทานอาหารกันเลย ท้ายแดงๆเลยครับ ท้ายดีนะ Yellow Blossom ชุดที่หนึ่ง พิเศษนำเที่ยวขบวนที่ เก้าสองสาม ครับ เก้าสองสาม ไปทางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งดีเซลรางที่เห็นนะครับที่จอดอยู่ทางด้านซ้ายมือ คือขบวนรถพิเศษชานเมืองขบวนที่ สามห้าหก สามห้าหก จากชุมทางหนองปลาดุกครับ นี้จอดรอทางอยู่นะ พิเศษชานเมืองขบวนที่ สามห้าหก สามห้าหก จากชุมทางหนองปลาดุกครับเป็นทางไฟสายใต้เข้าบางซื่อ กระนำเตียเชนหนึ่ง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  ขบวนนี้จะมีต้นทางที่สุพรรณบุรีในเช้าวันจันทร์เท่านั้นนะครับ ที่เหลือ หก วันนะ จากต้นทางชุมทางหนองปลาดุก สามห้าหก จากชุมทางหนองปลาดุกครับ เข้าบางซื่อ ซึ่งด้านฝั่งนี้นะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์สี่ กำลังออกจากโรงนะครับ น่าจะเป็นหัวจักรที่จะไปทำขบวน สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ปลายทางพิษณุโลกต่อไปนะครับ ออกแล้วนะครับ เดินทาง ไปสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ไปทำขบวน สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ปลายทางพิษณุโลกครับ ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ ออกจากต้นทางกรุงเทพหัวลำโพง อื้อหือ โอ้โห ไปอย่างไวเลยนะครับ ซึ่งในขณะนี้ครับขบวนสินค้าขบวนที่ เจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้า จากย่านรับ ไอ ซี ดี นะ จากย่าน ไอ ซี ดี ลาดกระบัง ไปทางสระโกศินารายณ์นะครับ ย่านรับส่งสินค้าท่าม่วงนะ ปกติแล้วขบวนนี้จะมาช่วงประมาณตีสามตีสี่นะตีห้านะ แต่ว่าเหมือนกับว่าวันนี้นี่ ช้านะครับ ซึ่งในขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ ขบวนรถสินค้าขบวนที่ เจ็ดสองห้า เจ็ดสองห้า ออกจาก หน้าโรงรถจักรบางซื่อแล้วนะครับ วันนะ สุดท้ายครับ บตห้าสามห้าศูนย์สามหนึ่ง เจ็ดสองห้าออกบางซื่อครับ
เครื่องมาหน้าโรงรถจักร
เจ็ดสองห้าเข้าโค้งไปแล้วครับ ซึ่งในขณะนี้ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่สอง สามสี่สองจากชุมทางแก่งคอยเข้าบางซื่อครับ จี อี เอ สี่ห้าสี่หก กล้องตัดไปพอดีนะโอ้โห ท้ายด้วยบทพคันแรกนะครับบทพหนึ่ง
จากเปล่าสองหัวครับพ่วงมาโดยกับ ได้ครับลองกับ รถไฟ สี่หนึ่งสาม
น่าจะเป็นหัวจักรที่สับเปลี่ยนในสถานีกลางนะครับ เนื่องจากว่าเห็นพนักงาน เป็นใส่ชุดสะท้อนแสงนะครับ ไม่ใช่เป็นชุดพนักงานปครนะ
ในรถตัวนี้ครับ ซี เอ เดียวกับ ซี เอ นะ Parking Area
ไม่แล้วครับรถจักรดีเซลเปล่านะ แต่รอบนี้มาถึงสามคันเลยทีเดียวครับ โอ้โห เสียงล้อกระทบรางตรงนี้สุดยอดจริงๆเลยนะ หนึ่งห้าสองศูนย์ห้านะครับ จุกๆเลยนะสามคันครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับขบวนรถพิเศษจัดเฉพาะขบวนที่ เก้าสี่ห้า เก้าสี่ห้า กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีวังโพครับ อัลสตอม สี่หนึ่งสามแปด นะที่เดินตัวเปล่าไปเมื่อประมาณต้นคลิปนะครับ สำหรับขบวนนี้จะใช้เป็นชุด Euro Blossom ชุดที่สองนะครับ เมื่อกี้ เก้าสองสาม ใช้เป็น Euro Blossom ชุดที่หนึ่ง เอส อาร์ ที Prestige นะครับ ท้ายดีนะ เก้าสี่ห้า ออก บางซื่อ รถซ่อมวันนี้ออกงานทั้งสองชุดเลยนะครับ ทั้ง สิบ คันเลย ซึ่งเป็นรถที่ดัดแปลงนะครับ มาจากรถ เจ อาร์ ฮามานาสุนะครับ เจ อาร์ ฮอกไกโด จำนวน สิบ คันนะครับ แล้วก็ดัดแปลงมาเป็น Blossom ทั้ง สิบ คันเลยนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ